พี่น้องเอ้ย
ปิ้งไฟอ่อนๆครับ
ถ้ามาหอมแต่พี่
ไฟแห้งมันสิไหมครับ
คือไม่เหม็นบัดนี่ หอยเน่าติ
บ่แม่นอ้าย
หอยเน่าบ่ ไม่ยัง
ผมตด
ว้ายแห้งมึงเอ้ย
ฮะ
ว่ามันหอยเน่าเจ้าตดสับปะยันนี่
อันอันหอยนี่มันหอมปลาแดกอันที่อัน
บอกเขาว่ามันหอยเน่า
อันที่ไม่เหม็นนั่นเหม็นตดผมผมตด โอ้ย
สำบายดีพี่น้องบรรเทาที่เข้ารบรักหักแพงพี่น้องครับพระธาตุเชิงชุ่มกูบานพระตำหนักผู้พ่านกูเมืองงามเรื่องหนองหานและตระการปราสาทเพิงสวยสุดสิ่งสาพูดไทยถิ่นมันในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญของพี่น้องบรรเทาเช่าจังหวัดสกลนครตอนรับพับตอนพี่น้องปังไปเข้าสู่บรรยากาศของรายการผมเสียงเพียวเมืองสกลนครนะครับผมเมื่อนี้ออกมาทงมาถามมาให้มาหน้าทักทายอาจารย์ปอกและผอเด้ ห่วยมาอยู่ไกลกันแต่พี่ได้ละไป ไปซิ่วได้ไปซิ่วมาหมกละไป
อันไทยปลาซิว
ฮะ
ก็เลยมาสอนปลาซิวได้
มาหายังสัน
หาหอยหาหอย
หาหอย หอยจะไปอยากได้หอยจะมาตัวไก่ปานนี้ ตึกขาวบุ๋งหลงพุ่น
มันคนละหอย
อันหอยยังหอยปากแดงบ่ลูกหอยปากอ้า <laughs> นะครับบรรยากาศทงไห้ตรงหน้าฝนตกลิ้นห้ำย่อยห้ำตองก้อยย่อยตองกาบ่าวเมืองไทยคนซาว่าเป็นอย่างนอเจ้าสักมาเขา แมนแต่เที่ยวโอ้ยเมื่อยดิ <laughs> ได้ป่ะพี่ แสบรู้หลังบ้างนะบ้างนะ นะครับบรรยากาศทงไห้ตรงหน้าพระพี่น้องครับโอ้ยเดือนหกตกกาเดือนห้ามาเตรียมไทย ลมพัดตองใบโพโบกวิเวกโจกเจน้ำล้นตองเสียแล้วบอกตัว นี่กัดกู้ได้ มาบุหลังบ้างนะ อันนั้นมันยังมาคนขาบอดีเนี่ยคนขาดีนั่นฮะ โอ้โห พี่น้องครับผม
พ่อพ่อ
แก้วแก้วแก้วหาแต่โดนเราไปนี่เฮีย
พ่อครับ
ฮะ
ได้หลายหรอปะ
ครับได้ร้ายนะครับ
อันนี้
อันนี้มารอบสองรอบสามนะครับ
อ๋อห้วยสาวสาวหลายปนิกไอ้ว่าเขาเจ้าบ่ได้กินหรอกพี่น้องครับพี่น้องเบิ่งคนผุนให้พ่อเห็นบอกใครหอยเสรีพี่น้องคุณ
เพราะว่าได้ กัดต้นเขาครับ
คุณ สีชมพูครับอองตองกับคุณพี่น้องนี่แหละครับ
พ่อครับพ่อ
หอยเสรีครับผม นะฮะไม่ยังพออบี้
มื้อนี้มื้อนี้
เฮ้ยเมนูยังจัดฝังมือนี่
พ่อ
ไม่ยัง
พ่อพี่ได้กินปลาปลาคิ้วหอยพ่อ
ฮะ
ปลาซิ่วหอยปลาซิ่วกันตักเอาที่เราปลาซิ่วแหม่
ปลาซิวหอย
ปลาไปคิ้วหอย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝนตกเสนากล้องแป๊บนึงเสนากล้องกันแป๊บนึงเอามามาลองมายังก็มียังเกาะ
ฮะ ปลาปลาไปคิ้วหอย
นี่ยังเนาะบาดบาปลา
ปลา
ปลาปลา
ปลาซิวหอย
ปลาซิ่ว ยังเกาะเอาไหมดูเอาไม่เอาไม่ไม่ยังเกาะพี่อยากกินยังเกาะ
บาร์บีคิวหอย
บาร์บีคิวเป็นบ้าบ่แต่พัดเกิดพ่อไม่เคยกินดูบาร์บีคิวหอย
ฮะฮะ
ผู้ใดเซ็ตมึงกินได้โอ้ยบ่เป็นดอกเอาไปก้อยไปก้อย
คิ้ว
อยากกินยังก่อน
เพราะว่าจะกินบาร์บาร์บีคิวหอย
บาร์บีคิวหอย
เออ
หอยอ้าย
ไม่ยัง
เพิ่นอยากกินบาร์บีคิวหอย
เออ
เดี๋ยวผมเฮ็ดสูตรบ้านเฮาสูตรอีสานบ้านเฮาเลย
เป็นแบบไหนบาร์บีคิวอีสานบ่
ห่วยใส่ปลาแดกเนี่ยอ้าย
ว้าว
ถ้าปลาแดกนี่เราใส่ปลาแดกใส่ข้าวคั่วพริกเนี่ย
มันซีเมนต์มันมันแบบบีคิวมันแบบมันแบบปลาแดกกันนั่น
เอ้ามามาปลาแดกคิ้วเนาะ
โอ้ยเอาสั่นล่องล่างสันไม่นุ่ยเบิ้ง
แม่นครับ
พี่น้องครับอ่าแล้วท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราได้หอยเสร็จแล้วก็จะไปต้มให้มันสะอาดแล้วก็จะมาแกะหอยให้ดู
เดี๋ยว แม่นครับ ครับ
วันนี้ฝนตกครับขอรวบรัดตัดตอนเพราะมันมันจืนนะครับผมแก้ว อีสานบ้านของเอาอาชีพเก่าแต่นานโดนเอาหน้าสู่จากที่ต้มบักหอยเสร็จแล้วพี่น้องครับผมเฮากระเสียมาจะได้ต่ออาจารย์ปอง
หลังฟ้าบน ฮะ
ให้ได้ต่อป่ะนี่
มากันที่มาปรุงน้ำมักมั้งครับเนี่ย
ฮะ
มาปรุงน้ำมักหอยครับ
น้ำน้ำมักบายก็พี่
ฮะ
บายยังก็พี่
บาร์บีคิวหอย
บาร์บีคิวหอยแก้วเออนะครับป๊อดหาจังมาตอนไหนก็ได้หลายแต่ละนี่
ฮะไอ
ฮะ
ออกมาจากวัดมาเสาหามาหาหอยเลย
อ๋อไปวัดมือเสาดีมา
แม่ครับ
อ๋อ
ไปใส่บาตรแล้วก็มาหาหอยตัวเลย
ครับผมครับผมอืมนะครับแม่นบ่เนาะมันสื่อมาบ่เนาะ
ครับ ไปหาโอ้ยมาแต่
อ่า
หา
เช้า
มันคือบ่สด
ล่ะ ไปไปหาหน้า
มา
โอ้หากะหากะหา
หานะ
อ่ะแลกสนามปลาร้าครับผมพี่น้องครับอืออะไรเรียมน้ำตาลบ่
ครับ ชู้ครับพี่ชู้
สุรสบ่
พี่ชู้ครับ
เราจะใส่น้ำปลาก่อนครับมาดูสูตรใหม่บาร์บีคิวหอยจากอาจารย์ปองครับพี่น้องครับสมาเฮ็ดกินได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
ข้าวคั่วครับ
นะครับข้าวคั่วครับผมอือนี่ข้าวคั่วครับผม อืม
อยากได้รสจัดกับพริกครับพริกป่น
ครับผม บ่มีอันนั้นบ่
ฮะ
นะพ่อ
บ่มีหมาลาบ่
มา
ฮะ
ยังก่อน
มาลาอย่างนั้นนะ
มาละ
มาลามาลามาลาอย่างนั้นนะ
โอ้ ที่ว่าผงยังบ่
เออผงมาลานั่นเออเอาเออเอา
บ่ครับบ่มีครับมีแต่ว่าพริกล่านี่ครับ
เข้ามากินเขากิน <laughs> คือว่าพริกลา
มีแต่พริกล่านี่ครับ เอามันเผ็ด
มันเผ็ดเตี่ย
แม่น
อืมพี่น้องครับผมอืม
มักเผ็ดใส่ไปเลย
เออครับผมความมากกับหัวหลายได้จานหนึ่งหอม
ข้าวคั่วอะไรแบบ
แมน อย่าสั่นลงกันสั่นหันสั่นลงมันจะมีแต่อันแข็งลงอันหน่อยบ่ลง
ที่
อืมอือพี่น้องครับผมมันจะได้รสชาติของหอมบานี้จะไหนบานี้
เอาบอกหอยลงครับ
เออ
ขั้นขั้นขั้นให้มันเข้ากันครับ
ครับผมอันนี้เสียเลือกลงจะว่าหน่อยไงบ่เรื่องไหน
ฮะเอาร่วมด้วยครับ
อืมเอาสั่นกระสั่นจะจะเฮ็ดเบิดเด้อเพิ่นบ่เบิดเฮีย
ครับครับเอาจะเครื่องหนึ่งแบ่งเอาครับ
อืม อืม ครับผม นี่พี่น้องครับเบิ่งครับผมอือนะฮะ
เอาจำนี้ก่อันครับ
คร บ ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
คือพอใส่ถุงบางหลาสิแสบมือได้มันเผ็ด
อืม
ไปหาถุงมา มันจังบ่แสบมือตัวละให้บางงวดก้อนอบไก่เอ็น
อืม
บางหลามือคันน่ะมันแสบตัวละเออเพราะว่าอยากให้แสบมือบ่อยากก็นานนั่น
ครับ จะได้
ให้ตีนคันเอา
แสบตีนนี่ก็เลยครูบาใช่
เฮ้ยว่ามันแสบตีนมันจะแสบปากขอบิลาบาดนี่ฮะ
ใช่ ใส่ตีนคนผมอยากถือตีนเขาอยู่
พี่น้องครับมาดูการคั่นนะครับผม
เห็นเขาเนื้อเขาน้ำครับ
ตำแจ้วป่ะเนี่ย
ฮะบอว่าครับ
ฮะ
ทำเป็นเจียวไม่ไม่โตเลยครับเนี่ย
แมนบ่
แม่ครับ
พี่น้องครับมาเบิ่งครับผม หลังจากคั่นแล้วนี่แต่แซ่ไว้บ่จันป่อง
ฮะ
ธรรมดานี่แซ่ไว้ก่อนมันบ่แต่เขามีเวลาบ่หลายนะจันเนาะ
ครับ แม่ครับมันก็จะมาเสียบใหม่แล้วครับ
โอเคครับผมพี่น้องครับมาเบิ่งครับผมบัดนี้การเสียบไม้จันป่องครับผม หลังจากที่เสียบไม้เรียบร้อยปุ๊ยมางามแต่พี่เอ้ยเขาเอ้ยรวยปานพระเวสสันดร
ครับ
เออบัดเท่ากับจีย่อลงน้ำมากับผมมาเนี่ย
ฮะบอกว่าเขา
อย่าเป็นคนบาจีอ่ะอย่าอย่าอย่าทิ้งผม
ไม่โยนไม่โยนเอาขึ้นเอาขึ้นเตาย่างครับ
เออ นะครับพี่น้องครับเบิ้งครับผมพี่ป่องเรานะครับเอาขึ้นเตาย่างนะครับให้มันเสมอกันด้วยสวยครับผมพี่น้องเอ้ยนะครับมาเป็นน้องแล้วนี่คือหอยย่างบ้า
บีคิว
แก้ว
บาร์บีคิวปลาแดก
มึงอย่าบ่าโหดนะบี
โอ้ย
นะครับ พี่น้องโอ้ยครับผมสุดยอดหลายครับผมอ่า จัดว่าเด็ด จัดจ้านในยานนี้
ย่านนี้ครับ
ย่านนี้อีขอกระย่านอย่าได้ย่านนี้ก็สุด
ย่านนี้ ย่านเขามาท่วง
แมนนะครับเอาของไงขึ้นแล้วบักละ นะครับ นี่ครับผม
เตรียมเลย
เอาละเตรียมแล้วครับ
ครับ
โอเคเลี้ยงง่ามครับแพงไง พี่น้องครับมาพี่น้องเลยอันนี้หอยทอดต้มสุกแล้วเราไม่จำเป็นต้องย่างให้มันสุกใช่ไหม
แม่ครับ ครับ
ถ้ามันถ้าสุกเกินไปมันจะแข็งใช่ไหม
แม่ครับมันสีเหนียวครับ
อืมเขาเอาแค่มันแฮมแฮมบ่แฮมบ่แฮมเอาพอดี
ครับเอาเห็ด เอา เพิ่ม
กึ่งสิบกึ่งดุก
เพิ่มกึ่งชุกกึ่งดิบ
เออกึ่งสุกกึ่งดิบ
กึ่งที่กึ่งดุบ มันสีดุบไปใช่ไหนมาเนี่ย
เออนะครับห้ามการจะมาพลิกป่ะเนี่ย
ครับ
อืมอ้าวเริ่มพลิกจาก เอ้ยอ้าวกาวกาว พี่น้องเอ้ย
ปิ่งไฟอ่อนๆครับ
ถ้ามาหอมแต่พี่
ไฟแห้งมันสีใหม่ครับ
คือไม่เหม็นบัดเนี่ย
เฮ้ย
หอยเน่าติ
บ่แม่นไอ้
หอยเน่าบ่ ไม่ยัง
ผมตด
ว้ายแห้งมึงเอ้ย
ฮะ
ว่ามันหอยเน่าเจ้าต้นสับปะยันนี่
อันอันหอยนี่มันหอมปลาแดกอันที่อัน
บ่เขาว่ามันหอยเน่า
อันที่ไม่เหม็นนั่นเหม็นตดผมผมตด โอ้ย
โอ้ยหาต่ำก็เลยเหม็นตดปะนะ
หอยนี่มันหอมอยู่แล้ว
ขาว ถ้าอีกสักครู่หนึ่งพี่น้องครับ
ครับ
ทุกระไปจัน
ฮะ
แม่นฟังเนี่ยแพ้พี่อ้อตัวนี้
แม่ครับ
พรุ่งนี้นะครับเก้าโมงเช้านะครับยี่สิบห้ากรกฎาคมเก้าโมงเช้าเก้านาฬิกาปล่อยเพลงเมียเขามาเอาขึ้นดอกอ้อลักษมี สาวงามจากเมืองสตุตการ์ดเยอรมันครับ พี่สาวผมครับ
เหมือนคำสั่งฟ้า บอกว่าให้น้องต้องถอย
น้องต้องร้อย
เดี๋ยวติ๊บกระบอกเลยมึง
ฝัน
เย่เย่เย่
ที่มันเลื่อนลอย
โอ้ย
ปล่อยอายไปตามทาง
เอาเสียงขึ้นด้วยเฮีย
เปิดเปิดเปิด
แม่นสิหักสำใด แต่สุดท้ายบ่ได้เคียง
จำนะครับ
ข้าง
เรื่องประกาศ
ต้องมานั่งน้ำ
ตาลังฝากพี่น้องนะครับเด้อ
หวัง
ลำโพงมาบักละ
ย้อน หัก ผัวเขา
พูดจริง
พรุ่งนี้นะครับเราจะปล่อยผลงานเพลงนี้นะครับ เมียเขามาเอาคืนนะฮะ สุกแล้วไปอาจารย์
ฮะ ยังบ่แข็งบ่ได้ครับอีกจักหน่อยครับ
ว่ามันคือขี่เรานานแต่ว่าเนี่ย แต่เรื่องสิละถือตีนไม่หลายคนเลยพี่ มึงหยิบตกน้ำมาได้ป่ะเนี่ย
เฮ็ดได้ครับพี่
ลองฟอนก็อาจารย์ปองดู เขาเบิดฟังกันซักเนี่ยนั่นซักซักตัวหัน เบิ้งมือเนี่ยเห็นมั้นี่
เขาหมิ่นผู้ได้ยินแต่คำสั่งมา บอกเลิกกับอายสา มีภรรยาของอายคนนั้น
พรุ่งนี้นะครับเก้าโมงเช้าเราปล่อยแน่นอนนะครับพี่น้องครับ
เป็นคำสั่งฟ้า
ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ
น้อง ลาจบความสัมพันธ์
นะครับ
วางสายลงบ่นา
วาง บ่นาน
เพราะบานคือฟ้า
สุกไปจ่าสุกละไป
ผ่า
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
ใจ ที่น้ำตาไหล
สุกละไปครับ
หัวใจเบิดแนวสิพัง น้อง
บุญบ่ถึงได้เคียงคู่
อยู่รวมอาศัย
อันนี้ประธานห้างนะครับร่วมเล่น เอ็ม วี เพลงนะครับ
ว่าเป็นผัวเพิ่นอายก็เลย
ริมโขงอำเภอบ้านแพงนะครับผม
ชีวิตไป
เมียเขามาเอาคืนแล้วเด้ออาย
คนเป็นน้อยนางไห้ย้อนเหลือใจเจ้าของ
นี่คือนะครับคุณจอยศรีไพรพี่สาวนะครับหลังจากเพลงนี้เสร็จจะปล่อยเพลงพี่จอยนะครับผม โอ้พออบีตัวนี้ ถือเขาฟองน้ำตาน้องไหลลังถือเขาฟองน้ำตาน้องไหลลังเบิดความหวังในนางสาว
มันอูเอาอังใจ
แก้วพรุ่งนี้เจอกันครับผมนี่
ครับ
ลูกทุ่งหมอลำสาวเสียงซอดดอกอ้อลักษมีปะอ้อมีสายาบ่
มีว่ะ
สายาบางไหน
พ่อตายขึ้น
ฮะ
พ่อตายขึ้นพ่อ
ปะอ้อตายขึ้น
แม่
เอื่อยผู้ใด
ใหญ่ใหญ่ลุงลุง จะที่ตายตั้มพ่อ
ปะ
ตามพ่อตามพี่
ดอกดอก ปะอ้อดอกอ้อตายขึ้นเอื่อยสถิตตายต่ำ
แม่ แม่ครับ
ลูกสาวปัญญาแก้ว สุกเราไปว่านายอยู่นี่สุกแล้วครับ สุกเอามากินตัวลูกพี่ พี่น้องครับ
พ่อครับพ่อ
ไม่ยัง
พ่ออะไรช่วยงานด้วยพ่อด้วย
พอยังไงเอาไว้ดอกมันแข็ง แต่ก็แข็งพี่น้องครับหอนหอน มาพี่น้องมา
มากินร้อนๆครับ
พ่อมาพ่อมา
นะครับและนี่คือ
พ่อครับ มาพ่อมา
บอสบอกหลายกินได้พอถึงอยู่พี่น้องครับเบิ้งครับ
อืมบ่ได้อื้อบักหอยเด้
เออไผ่ละ
นี่เด้บัดสิแล้วแล้วจังเห็นหน้าน่ะแม่
โอ้ย
มันจักแบบ
สำบายดีพี่น้องเราที่เขาเรารักว่าอะไรว่าสาวเรามันเดือดแล้วมันสิมันมันโจรแล้วพี่น้องมาพี่น้องมา
นะครับป้าผมพอครับผม
เอาละเชฟกินก่อน
โอ้ตื่น
อย่างว่ามันจะตายว่ามันจะบ่ยากมันจะ
ให้เสียบเสียบ
มันจะ มันจะบ่ยาก เดี๋ยวเฮีย
ครับ
แซ่บครับ
พี่น้องครับ ครับผม
บาร์บีคิวกับบาร์บีคิวเนาะ เดี๋ยวสูตรไปเรียกคอยกันช่วยกันเลยวะ
ครับเราอย่างหอมปลาแดกเว้ย ที่ร้านหอมกับขว
ครับ จะรสจัดมาพริกความ
อืม
นะครับ
อืมหนักมากครับ
ยังเหรอ
แห้งครับ
อืมครับครับ
มาพูดกัน
หืม
ต้องลอง แก้มเราไม่ร้อนเนี่ย
มันมีว่าจะเป็ก
หืม
มันมีว่าจะเป็กมาแก้มเราลงมา
พูดถึงเอฟตี้คนบอกให้กินพี่น้อง
โอ้
มาแล้วครับมากินน้ำกันครับผม อืม ไปเดี๋ยวอิ่มเลยเนี่ย ตัวละคำตัวละคำตัวละคำที่มาคำคนทำกินก่อนอิ่มเลย
ถ้าพี่ขายมันจะขายใหม่จะบาทครับ
ไม่อร่อยเนาะ
ฮะ
ไม่อร่อยเนาะ
ซ้ำเนี่ย
มันขายมาสิบได้สิรวย
ขายไปสั่งตึกมันไม่ได้อร่อย
ห่วยว่าสั่งตึกเลย
เบิด เบิดมือใครมาเลยพ่อใหม่
หมดนี่จะดับไปจะหอยจะหน่วยไอ้จับปุ๊บ ร้อยปุ๊บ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 ห่วย
เขาก็สูบน้ำเอาแล้ว
เขาจะขายตอนละสิบบาทนี่
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดสิบได้ตัวนี่
คำละสิบ โอ้
มันเต็มไม่ร้อยเศร้าเขาจะขายใหม่หนึ่ง
บาท
ว่าซื้อกินกระยาเจ้าแล้ว
โอ้
เน่ามากกว่ากระทิมไหม
โอ้ยเจ้าของเจ้าของ
ให้มันขายก็จะขายแพงเบาเรียนดอกอาจารย์ปองให้มันขวาเขามาขายให้พี่น้องมากินโดดให้เพื่อนได้อยู่ได้กิน
ครับ
อืม เพราะว่าเขาจะลงสอสออยู่ปีสิมาเนี่ย ผักสลัดริมทาง
นโยบายนะครับ
ฮะ
นโยบาย
นโยบายมันจะยากอีหยัง
ยังไง
ป่นก็ป่น ป่นก็ป่นอืม
เราครับแต่ครับผม
นะครับมากินน้ำกันครับ
ครับไปดูไปดู บ้าบิคิวหอยครับผม
อืม
อืมงั้นก็
บ้าบิคิวหอยครับ
อืมครับ เดี๋ยวมากินเตี๋ย
โอ้ยบ่อึด
อื
คุณ
ม
บ่อึดมันว่ามันเห็นมันหลายอยู่มันบ่อึดบ่เบิดออกมาเถอะ มันมาปล่อย
มีคนถามว่าอันถ่ายคลิปผู้จัดการบ่ได้กินน้ำจักเทื่อว่าซั่นแต่เขาเจ้าบ่ฮู้ได้ว่าจังซี่แล้วนี่
อืม
เซ็ตผู้จัดการเบิด
ผู้จัดการให้ได้กินหลายกว่า
เดี๋ยวเขาหยิบ
นะครับ
เอาลองมา
ใส่เบิ่งคำเขาพออบีดู
อื
อืม
ม
อ่ะอ่ะปากเขา
ว่าไหนกันขนมกูบกินเดี๋ยวซี่มือบุญ
นะครับ
มาครับมา
นะครับ
เด้อพี่สมใจครับพี่สาวคนสวย
นะครับ
ขอบคุณป้าหนิงด้วยนะครับพี่สาวจากเมืองเพิร์ดเห็นบ้าง
ครับผมครับ
ขอบคุณป้าหนิงครับ ที่ให้ข้าวขนมหลานไส้บน ก็เป็นงาเด้อจันตองเข้าขอบคุณเอื่อยเด้อทั้งเมืองเพิร์ดประเทศออสเตรเลียดูแลสุขภาพเอื่อยเด้อพี่หนิงเข้านะครับทั้งกำไฟและออสเตรเลียครับผมขอบคุณหลายค่ะ
ครับ ครับ อ่ะ
<coughs>
ยัง
จงจง
ฮะ
จง
โอ้ ต้มไม่ไผ่ยังเนี่ย
จงให้แน่อย่าเอาขึ้นมาเบิดได้นั่นเบิ่งแน่นั่น
อ๋อ
เบิ่งแน่นี่
เพิ่นพ่อเพิ่นประมาทก็เออเพิ่นว่า
ดอกเบิ้ลขยับดอก
อืม
เออเดี๋ยวจะย่างให้ดอกผู้จัดการเดี๋ยวย่างให้เดี๋ยวย่างให้
มันร้อนๆมันเนี่ย
ได้
อืม
อืมเขาบอกว่ามามา ทำไมมา เฮียอุ่นนะเนี่ย
คุณบ่
ร้อนๆโอ้ยร้อนๆเสียพวกไม่ออก
กันปอง
ขอสองไม้
กันปอง
ฮะ
เอาอันอันหอนให้เพิ่นนะแต่บอกเพิ่นบ่ต้องเป่าอะนะ
โอ้ มันไม่ได้ยินน้ำดอก
ใช่ดอก บ่ได้ยิน
มึงยังมึงยัง
อืม อืม
อ่ะไอ้มันหอนเนี่ย ไม่เนี่ยมันหอน มันหอนเด้อ อย่าเป่าเลย เป็นไงมาก่อนหอนหอนบ่บัดเนี่ย มันหนังบัดเนี่ย
กินมาแล้ว
เฮ้ย
มันลาดปากไป
ลาดปาก เอามามาก่อนหอนเนาะ
แก้วมาเป็นครับ
โอเคครับ
อืม อืม
แสบหลายพี่น้องเอ้ยนะครับผมนี่มาเบิ่งผู้จัดการจะกินบ่นี่ <laughs>
การกินหอย
โอ้ยแห้งมึงเลย
เอาลิ้นแจะว่ามันร้อนไหม
อ๋อ กูก็ว่าอยู่เอาลิ้นแกะเนาะหรือว่าเอาลิ้นแตะดี
เอาเอาอะไรนะเอาลิ้นแกะ
ครับผมกับเมนูมือนี้ครับพี่น้องครับผมนะครับอย่างหอย
ครับ
ปังเนาะจันปองเนาะทั้งหอยปีหอยปังทั้งหอยสลีร่วมกันนะครับผม
แม่ครับ มาแล้วครับ
นะครับแซ่บๆตรงนี้ละนะครับพี่น้องกันเท่าครับผมกับเมนูอีสานบ้านๆมือนี้หลังจากที่ไปซื้อหอยมาครับผม
ไปหาหอย
ไปหาหอยมา นะครับเมื่อนาจะเป็นเมนูใดข้อที่ตามกันยินดีสบายกับคุณอะไรสบายดีพี่น้องครับผม
ครับ
สวัสดีครับ